อย่างเดียวห้าหกคนไม่ได้ ถ้ามี
รอคนเข้ามาดูใหม่ครับ <coughs> เมื่อกี้ค้าง สวัสดีสองท่านครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
สวัสดีครับ สตรีมสดครั้งแรกครับ สวัสดีนะครับผม แชร์สด
ห้ามเกินล้าน
สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ
ห้ามเกินล้าน
สวัสดีทุกคนเลยครับ
รถอะ
กำลังจะไป
ยกร้าน
ดูรถประมูลนะครับ ที่
สามพัน
สุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์
เนี่ยนะน้องเนี่ย มาตั้งใจมาเทปรับเริ่มหมด
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆครับ
เล่นเลย
เนี่ยอะไรอะ
สวัสดีทุกคนเลยครับ
เอาพันร้อย
สตรีมสดครั้งแรกครับ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ
อ่าหกตาอย่างนี้
หืมมันสิบตาเนี่ยน้อง
ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ สตรีมสดครั้งแรกครับ สวัสดีสี่ท่านครับ
คนเขาเริ่มมาเบิ่งหลายก็ช่องตอนสี่ห้าโมงเลยนะไปนับ
เนี่ย
ไปครับ
แต่เช้ามันมีอะไรเลย
แวบแวบแวบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยครับ มาแล้วมาแล้ว สตรีมสดครั้งแรกครับ ฝากช่องด้วยนะครับ เอามาให้แหน่เด้อ <laughs> ได้เลยได้เลย น้าแต้มน้าแต้ม กำลังจะไปดูรถประมูลครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำคลิป ให้ดูนะครับ ที่ลานประมูลนะครับ ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ ต้องใส่แมสตลอดเลย ทำทุกอาชีพครับ ขายหวยด้วยครับ ขายรางวัลด้วยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เรื่องอะไรเนาะเป็นเรื่องอย่างเนาะ เออเล่น
สวัสดีทุกคนเลย
เมื่อวาน
สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ
เมื่อวานน้องเอาแล้ว เอ้ย
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
น้องได้สองสองหนึ่งมาแปดสิบห้าสิบ แล้วก็ได้เล่มได้เล่มมาอยู่ ได้เล่มมา ตอนตอนน้องไปอะเล่มกำลังขึ้นเลยพอได้พันเลยของเรา เมื่อวานนะดิ เออ แล้ววันเนี้ยลูกค้าสั่งมาแล้วลูกค้าสั่งมาเพิ่ม แล้วไปเดี๋ยวรอจังหวะมันมันน่าจะลงมาพี่ เดี๋ยวว่ะ
หนึ่งกิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สอง
อ๋อครับผม เล่มขึ้นอย่างอ่ะ อืม
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยครับ
อ๋อครับครับ
ตอนนี้นั่งรถอยู่ครับ
ครับผมครับ ดีแล้วไปเอา
คอมเมนต์
ซ้ายเข้า
เมื่อวาน
ได้ครับ
สู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สอง
ครับผม
คอมเมนต์ได้นะครับ
โอ้กำลังหัดงาน
คอมคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป
ไปหาเที่ยวหา
ที่ลานประมูลให้ดูนะครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆเยอะเลยครับ
ไปหาเที่ยวหาอยู่ไปเที่ยวเชียงคานอยู่
ขับต่อไปอีกยี่สิบสี่กิโลเมตร
อ่าได้ครับ ครับผมครับ ขึ้นมาลง
จ้าคุณย่ามาส่งกำลังใจให้นะคะหนุ่มหล่อขอบคุณมากนะครับคุณย่าครับ
แค่สองร้อย
ขอบคุณมากนะครับ
น้อยไผ่จะ
พอดีผมเพิ่งผ่านกฎ YouTube อะครับ
ประมาณสี่บาท สี่ห้าร้อยสี่ร้อย
เพิ่งผ่านกฎ YouTube เดี๋ยวผมแชร์ประสบการณ์เลย ผมดีใจมากเลยครับเมื่อวานนี้ partner อนุมัติให้ผมได้ stream สดแล้ว แล้วก็ partner ให้ผมอ่าอนุมัติให้ผมเปิดสร้างรายได้ได้แล้วครับ แล้วก็มีโฆษณาเข้าเรียบร้อยแล้ว ผมผ่านกฎ หนึ่งพันห้าร้อย ซับอยู่ประมาณ สิบสาม วันครับ ตอนนี้ หนึ่ง เดือน หนึ่ง เดือนผ่าน จริง ๆอะผม
สวัสดีครับ
ได้ อ่า ชั่วโมงเนี่ย
ครับผม
ได้ชั่วโมงตั้งแต
นะเอ้ยเขาทำงาน
่
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มอะไรอยู่ใช่ไหมมาทำงานเนี่ย
สิบวันที่สิบห้าสิบหก ครับ
สามสามศูนย์หกไม่รู้สึกว่าของมีมั้ง เออมีมีสามศูนย์หกด้วยอ่ะ
ผ่านชั่วโมงการดูตั้งแต่สิบห้า วันน่ะครับ
สามสามศูนย์หกมีแต่ใบหนึ่งครับ ครับผม
เราก็รอ พาร์ตเนอร์เขาตรวจสอบช่องอยู่
อ่าครับผมมีสี่ศูนย์หกครับผม
คุณย่าดีใจด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม
สี่ศูนย์หกมีสองใบครับ เลขสวยจังพี่
ขอบคุณมากนะครับ
เอาแปดห้าเอาแปดห้า มี หกแปดห้ามีสี่แปดห้า
ไม่มีอะไรให้เล่นด้วย
มีห้าแปดหกมีสี่แปดหกเลย
สตรีมสด
แล้วเดี๋ยวไอ้ เนี่ยถ้ามีเลขกลับกันหมดเลย ศูนย์หก ครับผมมีสี่ศูนย์หกอีกสองใบ ครับ แม่ห้าสอง เออขายพร้อมเลยขายหน้ารถนี่ละ เออ โอเคครับ ครับผม
ลูกพี่ ยืมนะ
ฮะ
ไอ้หนุ่มดิ
เออ
โทรมาหาเลยดิ
เออ
เฮียแกมาเบิ่งอยู่เฮีย
เออเกี่ยวกับเกี่ยวกับเออ
แกบอกว่าไง
ไปเที่ยวด้วยกันเลยบ่
รหัสรหัส
เราอยากเที่ยวเหรอ
ต้องอยากคิววะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ เนี่ย มาแล้ว นี่นี่นี่ ลูกพี่เบิ่งได้แล้ว
อ่าเฮ้ย
นี่ กดไลค์
กดไลค์กดแชร์นะ
เออ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ โอ้เชื่อมต่อใหม่ เน็ตบ่มี มาอีสานต้องเว้าถิ่นอีสานบ่ฮึ
อืม โอ้ยเจ้าของบ้าน
เออว่ะ